ค่ะในเรื่องของการจัดการและการคัดแยกขยะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะของนโยบายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะเราจะเห็นปัญหานะคะที่ วันนี้เนี่ยในด้านสิ่งแวดล้อมยังเจออยู่เลยนะคะโรงแรมที่มาลักลอบทิ้งขยะหรือว่ามีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องยังมีการ เรื่องของการไปรบกวนกับสิ่งแวดล้อมค่ะ นะคะเราจะเห็นได้ว่าขยะมูลฝอยเนี่ยโดยนิยามของมันก็คือเป็นสิ่งของที่เหลือทิ้งเลยจากกระบวนการผลิตและก็การให้บริการการอุปโภคต่างๆนะคะมีทั้งของแข็งหรือเป็นของที่มีเป็นเศษเหลือนะคะแล้วก็พวกเหล่านี้เนี่ยจะมีผลต่อสุขภาพนะคะแล้วก็กายใจอย่างเช่นนะคะกลิ่นของมันเนี่ยก็จะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เรามองดูแล้วไม่น่าดูนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าในกลุ่มของโรงแรมเนี่ยต้องไม่อยากมองสิ่งที่เป็นขยะอาจารย์มีเคสหนึ่งนะคะเราก็เป็นที่รู้กันว่าในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองปารีสนะคะ ปรากฏว่ามีข่าวมาว่าทั้งเมืองเนี่ยมีจุดที่เป็นมุมอับของขยะมีจุดที่ขยะไม่น่าดูแล้วก็ไปดูแล้วก็อุ๊ยตายแล้วนี่ประเทศฝรั่งเศสเนาะนะคะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่อยากเห็นเกิดที่ประเทศไทยแต่แน่นอนนะคะในธุรกิจโรงแรมเราจัดการได้ดีกว่านั้นแน่ๆนะคะเพราะว่าในส่วนของธุรกิจโรงแรมเองจะต้องมีส่วนของพื้นที่ในการที่จะคัดแยกขยะให้เป็นระเบียบอย่างในภาพที่อาจารย์โชว์ให้เห็นจะเห็นได้ว่าถ้าเราจัดการขยะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยการดูแลสิ่งแวดล้อมของโรงแรมก็จะเป็นไปได้อย่างดีค่ะ นะคะทั้งนี้เราอาจจะใช้แนวคิดของ 5R เข้ามาช่วยในการที่จะทำให้การจัดการขยะของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีก็คือ reduce นะคะ reuse repair แล้วก็ recycle แล้วรวมถึง reject ด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ยังพัฒนาไปถึง 7R แล้วด้วยนะคะจะเห็นว่าถ้าเป็น 7R ก็คืออะไร refuse เราต้องปฏิเสธแล้วค่ะอย่างวันนี้อาจารย์ออกไปข้างนอกเนี่ยอาจารย์ปฏิเสธที่จะไม่รับแก้วน้ำอาจารย์จะพกขวดน้ำจิ้มไปเองพกกล่องไปนะคะเหมือนกับถ้าเราวางแผนได้นะอาจารย์จะมีการนึกถึงเรื่องการรีไซเคิลวันนี้มีหลายๆหน่วยงานเดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำให้ฟังที่เขาพร้อมจะเอาของสิ่งที่เราเห็นว่าวันนี้เราปฏิเสธกันจะไม่ใช้พลาสติกเราจะไม่ใช้อะไรเนี้ยวันนี้มีหน่วยงานที่รับเอาของเหล่านี้ไปรีไซเคิลแล้วนะคะเรานึกถึงเรื่องการ reuse ค่ะอย่างแก้วน้ำวันนี้ถ้าเรายังออกไปเราก็รับแก้วใหม่เข้ามาถ้าเราใช้แก้วประจำวันนี้คนทันสมัยต้องมีแก้วน้ำประจำของตัวเองอันนี้คือการ reuse หรือการล้างขวดแกลลอนบางตัวเอามาใส่สิ่งบางอย่างอย่างเช่นอาจารย์ทำน้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ยแกลลอนที่เราเดิมเคยใส่น้ำยาล้างจานเราล้างให้สะอาดก็เอามาใส่น้ำยาชีวภาพได้มันใช้งานกันได้อยู่นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีเรื่องของการลดนะคะ reduce ลดที่จะไม่ใช้นะคะแล้วก็มีการ return กลับนะคะกลับไปอย่างผู้ค้าอาจารย์ใช้กล่องกระดาษอย่างเงี้ยใช้ลังโฟมเนี่ยใช้เป็นลังพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะเราก็ return กลับไปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เรามีการซ่อมแซมเพื่อให้เกิดการใช้งานได้ใหม่ก็จะเป็นการลดนะคะให้เกิดขยะกลับไปสู่โลกน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีขยะเกิดขึ้นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกัน อันที่1ก็คือ1นะคะขยะอินทรีย์ค่ะอันนี้เราจะแยกแล้วก็ใส่ไปในถังสีเขียวนะคะขยะอินทรีย์เหล่านี้เราถือเป็นขยะที่สามารถเอาไปหมักเอาไปทำปุ๋ยเอาไปทำให้เกิดประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมได้ นะคะ ถังขยะรีไซเคิลถังขยะนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำเงินค่ะพวกนี้จะเป็นพวกอะไรคะพวกเศษแก้วเศษกระดาษพลาสติกต่างๆข้อแนะนำอันหนึ่งถ้าเป็นพวกพลาสติกเราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเพราะไม่งั้นฉะนั้นก็จะเอากลับไปรีไซเคิลไม่ได้ ค่ะนะคะนอกจากนี้เราเห็นได้ว่าขวดแก้วนี่นำสมัยมากแล้วก็นำไปใช้ได้หลายๆอย่างเลยวันนี้มีคน create เอาขวดแก้วไปใช้ในหลายๆรูปแบบรวมถึงนะคะในแบรนด์ใหญ่ๆเริ่มที่จะมีการผลิตถึงแม้เมื่อก่อนเป็นพลาสติกก็จะกลับมาใช้เป็นขวดแก้วกันนะคะนอกจากนี้นะคะกระดาษก็เป็นส่วนที่นำกลับมาใช้ได้เช่นกันนะคะแล้วก็พลาสติกเองวันนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายอีกต่อไปพลาสติกก็สามารถนำมา renovate กลับมาใช้ได้นะคะก็คือตัวพลาสติกที่มีรูปของตาวงคล้ายๆหมุนนะคะอันนี้เราจะนำกลับมาใช้ได้รวมถึงเศษจากพวกโลหะต่างๆพวกนี้มีการรับซื้อเพื่อนำไปหล่อหลอมใหม่นำมาใช้ใหม่ได้เช่นกันนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของพลาสติกที่มีการบอกถึงการหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ นะคะและเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนพลาสติกเนี่ยนะคะไปสู่การใช้งานในรูปแบบต่างๆตามที่อาจารย์โชว์ให้ดูเยอะแยะเลยมีในบางหน่วยงานเปลี่ยนจาก กล่องนะคะกล่องกระดาษเนี่ยนำไปสู่เป็นเยื่อที่เอาไปใช้เป็นหน้ากากได้ด้วยนะคะ ค่ะเราจะเห็นได้ว่านอกจากขยะเหล่านั้นแล้วยังมีขยะประเภทหนึ่งที่เราใช้ถังสีแดงในการรองรับก็คือขยะอันตรายสิ่งเหล่านี้จะมีหน่วยงานที่รับเอาไปกำจัดอย่างถูกต้องเราจะไม่ทิ้งกันทั่วๆไปอย่างเช่นอะไรคะแบตเตอรี่นะคะหรือว่า นอกจากนี้ยังมีพวก สารต่างๆที่เป็นสารเคมีต่างๆพวกนี้นะคะถ่านไฟฉายเราจะต้องทิ้งเฉพาะแล้วก็พยายามหาจุดที่เราจะไปทิ้งเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้สุดท้ายก็คือขยะทั่วไปเป็นถังสีเหลืองขยะทั่วไปเนี่ยต้องพยายามให้เกิดน้อยที่สุดเพราะที่สุดแล้วเนี่ยขยะทั่วไปจะถูกนำไปฝังกลบนะคะเพราะฉะนั้นในหลายๆหน่วยงานเนี่ยบางแห่งอย่างที่จะไปทำงานด้วยเขาพยายามจะทำให้เกิดขยะทั่วไปน้อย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 มากๆเลยนะคะค่ะ เนาะนั้นแหล่งที่เราจะรับขยะเนี่ยที่ใช้แล้วยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นที่วัดจักแดงเนาะที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขานำขยะที่เป็นพลาสติกนะคะเอาไปทำเป็นอะไรคะจีวรพระค่ะ สำหรับบริษัท TPBI เองนะคะก็มีการรับพลาสติกนะคะเขาใช้โครงการชื่อว่าโครงการวนน่ารักดีนะคะแล้วก็วนเอาพลาสติกทุกชนิดเลยเอากลับไปหล่อหลอมใหม่ทำเป็นสิ่งอื่นกลับมาเพื่อใช้ในสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ และเราเคยมองโฟมเป็นผู้ร้ายใช่ไหมคะก็ยังมีบริษัท Environ Plus นะคะเขาก็รับนะคะโฟมเนี่ยกลับไปหล่อหลอมใหม่เพื่อนำมาเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นหลังคาได้ใหม่อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า Zero Waste YOLO นะคะเป็นคล้ายๆบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทที่เรียกว่าเพื่อสังคมแล้วกันออกมาเป็นจานรองเป็นคล้ายๆเป็น กระถางต้นไม้ได้ด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อเอากลับมาทำมาแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เป็นพลาสติกเหล่านี้ก็ไม่กลายเป็นผู้ร้ายต่อไป แล้วเราจะพบว่าโครงการของโยโรเนี่ยจุดเด่นเลยเขาจะรับพวกขวดนะคะขวดนมเปรี้ยวขวดน้ำต่างๆนะคะก็มีหลายคนอุตส่าห์ล้างขวดนะแล้วก็คืนกลับไปที่โยโรนะคะนอกจากนี้ยังมีโครงการของผึ้งน้อยนักสู้นะคะก็เน้นนำพลาสติกต่างๆเนี่ยกลับไปทำเป็นพลาสติกสร้างบ้านนะคะอาจารย์มองแล้วว่าโครงการเหล่านี้ดีมากๆดังนั้นประโยชน์ของการแยกขยะเนี่ย มันจึงเกิดขึ้นนะคะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วตอนที่เราแยกเนี่ยใครจะมาช่วยเรานะคะปรากฏมีสตาร์ทอัพนะคะเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อเก็บนะคะเขายินดีไปเก็บขยะนะคะเก็บสิ่งที่เหลือเก็บสิ่งที่บ้านเรามีเยอะแยะเนี่ยเอากลับไปช่วยคัดแยกให้ด้วยเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในท้ายที่สุดนะคะอาจารย์ก็อยากจะฝากนะคะคนของโรงแรมเนี่ยสามารถที่จะแยกขยะได้แน่นอนและเมื่อแยกแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะนำไปสู่การใช้งานใหม่นะคะหรือว่านำไปสู่การเกิดเป็นสิ่งของที่เอาไปใช้ได้หมุนเวียนต่อไป จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาโดยเน้นไปที่อะไรคะต้องเป็นของไบโอต้องเป็นสิ่งที่รีไซเคิลได้และก็จะต้องสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่มองว่าคนอื่นทำได้เท่านั้นอาจารย์อยากจะฝากถึงตัว ของทุกคนด้วยนะคะเราสามารถที่จะช่วยโลกใบนี้ได้นะคะอย่างเช่น Lawrence นะคะเขาได้พูดว่า we are the best generation with a real opportunity to save the world ค่ะ เราคือคนที่จะช่วย save โลกแห่งใบนี้นะคะนั้นช่วยกันค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อม